พิชิตชื่นบานรับใช้นายติดคุกมา6 เดือน รับใช้นายกรณีนิรโทษกรรมกรณี ตอนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีผลักดันนิรโทษกรรม จนนายหนีออกไปต่างประเทศ รับใช้พรรครับใช้ทักษิณมาโดยตลอด ดังนั้น พิชิตชื่นบาน ก็เหมือนทาสของทักษิณที่ทักษิณเลี้ยงไว้ เมื่อรับใช้นายจนติดคุก นายก็บอกว่าเอาอย่างนี้พิชิตชื่นบาน คุณเป็นคนที่ใช้ได้ก็เลยให้พิชิตชื่นบานเข้ามามีตำแหน่งหน้าที่ ในคณะรัฐมนตรี ชุดแรกเศรษฐาหนึ่งก็มีชื่อ ว่าจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอยู่แล้ว เผอิญมีคนท้วงติงเรื่องคุณสมบัติก็เลยละเว้นไปก่อนไปเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี เป็นตำแหน่งที่นายกจะตั้งตอนไหนก็ได้ตั้งกี่คนก็ได้ เพียงแต่ว่า รอบนี้ มันอยากกระชับอำนาจมากขึ้น ทักษิณพูดไปแล้วว่าปีนี้ยังไงยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ต้องกลับมา เพื่อให้เกิดการกระชับอำนาจเกิดการกระทำที่รวดเร็ว ในฐานะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็เหมือนนายกน้อยใช้ให้เป็นคุณก็เป็นคุณใช้ให้เป็นโทษก็เป็นโทษ พิชิตชื่นบานมาอยู่นี่แล้วกัน ภารกิจของพิชิตชื่นบานก็คือภารกิจในการนำยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับมาแบบทักษิณชินวัตร เขามีหน้าที่ในการดำเนินการทางกฎหมายเพราะเขาเป็นนักกฎหมายเนี่ย ในการประสานงานใช้อำนาจของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกติดต่อประสานงานสั่งการโดยไม่ผ่านเศรษฐาก็ได้ผ่านคนเดียวชื่อทักษิณชินวัตร ดังนั้นทักษิณมีหน้าที่สั่งตรงมาที่พิชิตชื่นบาน จะสั่งให้ทำอะไรก็สั่งมาที่พิชิตชื่นบานไม่ต้องสั่งไปที่เศรษฐาทวีสิน เพราะตำแหน่งของเศรษฐาอาจจะขยับเขยื้อนลำบากหน่อยเพราะอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดังนั้น เพื่อให้ยิ่งลักษณ์กลับมาตามที่ทักษิณประกาศ จึงสั่งให้พิชิตชื่นบาน มาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทำหน้าที่จัดการ อำนวยการให้กรณีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรกลับมาที่เมืองไทยโดยเร่งด่วน แต่ปัญหาก็คือว่า พิชิตชื่นบานเนี่ย กับพวกอีก2 คนเคยไปทำถุงขนมหล่นไว้ที่ศาลฎีกา ไอ้ถุงขนมนั้น มันเล่นพิษ แล้วคำพิพากษาของศาล เขียนไว้ค่อนข้างรุนแรง เมื่อพิจารณาเป็นที่เรียบร้อย จึงเห็นว่าเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 31 วงเล็บ 1และมาตรา 33 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 13และน่าจะมีมูลความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 หรือความผิดอื่นต่อเจ้าพนักงานการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3เป็นการกระทำที่อุกอาจ ท้าทายและเกิดขึ้นที่ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลยุติธรรมชั้นสูงสุดของประเทศ ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3ประกอบอาชีพทนายความ และที่ปรึกษากฎหมายย่อมตระหนักดีว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันศาลยุติธรรมและจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในศาลตุลาการ จึงเห็นสมควรให้ลงโทษสถานหนัก เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป ให้จำคุกผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3คนละ6 เดือนโดยไม่รอลงอาญา นี่คำพิพากษาของศาลฎีกาละเมิดอำนาจศาล พอมีคำสั่งศาลฎีกาออกมาเช่นนี้ ไปดูรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 8 คณะรัฐมนตรีมาตราที่ 160 วงเล็บ 5 รัฐมนตรีต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ ปฏิบัติตามมาตรฐาน จริยธรรมอย่างรุนแรง ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน จริยธรรมอย่างรุนแรง การที่ พิชิตชื่นบานเคยถูกศาลตัดสินว่าจำคุก6 เดือนโดยไม่รอลงอาญา เป็นพฤติกรรมที่อุกอาจท้าทายอำนาจศาล ตัวเป็นทนายความยังสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการตุลาการกระบวนการยุติธรรมจึงเป็นการกระทำผิดทางจริยธรรมด้านกฎหมายใช่ไม่ใช่เมื่อพิจารณาคุณสมบัติประกอบกับคดีที่เคยก่อไว้ติดคุก6 เดือนเนื่องจากผิดจริยธรรมทนายความ พิชิตชื่นบานเป็นทนายความศาลสั่งจำคุกเรียบร้อย ดังนั้นจริยธรรมของการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 จึงทำให้พิชิตชื่นบาน ขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีทันทีปัญหาก็คือว่าคำว่าจริยธรรมมันมีประมวล จริยธรรมของข้าราชการการเมืองเข้ามาประกอบอีกในปีพ.ศ. 2564 ข้อที่ 4 วงเล็บ 1 ปกป้องดูแลและยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของชาติและไม่ประพฤติตนอันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ประเทศชาติ ข้อที่10ข้าราชการเมืองต้องดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการโดยอย่างน้อยต้องดำรงตนดังนี้ วงเล็บ3ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบจริยธรรม คุณธรรมและศีลธรรมโดยทั้งส่วนตัว และโดยหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสาธารณชน นี่ผิดวงเล็บ3อีก พอผิดวงเล็บ3ก็เหมือนเป็นความผิดส่วนตัวของ พิชิตชื่นบานอย่างเดียวใช่ไหม แต่เผอิญข้อ11เขาเขียนไว้ว่า ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามประมวลกฎหมาย จริยธรรมนี้แต่ไม่พิจารณาตามจริยธรรมนำคนที่ผิด จริยธรรมมาเป็นรัฐมนตรี นายกต้องรับผิดชอบในกรณีที่นำคนผิดมาเป็นรัฐมนตรี ดังนั้น เมื่อนายกต้องรับผิดชอบก็แสดงว่าครม.ทั้งคณะต้องออกทั้งคณะใช่ไม่ใช่ เคยพูดก่อนหน้านี้ว่าคุณสมบัติของพิชิตชื่นบานจะทำให้ครม.ทั้งคณะ ไปเร็วกว่าที่คิด ถูกบังคับให้ไปเร็วกว่าที่คิดเพราะคุณดึงดัน ดื้อด้าน ไปเอาคนที่ ไม่มีคุณสมบัติเพียงแต่ใกล้ชิดนายนายอยากได้มาเป็นรัฐมนตรีเพื่อรับใช้นายภารกิจอย่างที่ผมบอกภารกิจเดียวของพิชิตชื่นบานก็คือทำยังไงก็ได้ให้ยิ่งลักษณ์กลับมาแล้วไม่ติดคุก เมื่อคำนึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวคำนึงแต่ผลประโยชน์ของน้องสาวของครอบครัวชินวัตรไม่คำนึงถึงหลักกฎหมายซึ่งเขาก็ไม่เคยคำนึงเนี่ย เขาผิดหลักกฎหมายมาโดยตลอดใช่ไหม นี่หัวหน้าก็หนีคดีไปกลับมาก็ไม่เคารพกฎหมายลูกน้องที่เป็นทนายก็ยังติดคุกเพราะทำลายกระบวนการทางกฎหมาย หัวหน้าอีกคนก็ยังติดคุกอีกรอบนี้จะติดทั้งครม.นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่รับผิดชอบแค่คุณธรรมจริยธรรมที่ตัวเองแต่งตั้งโดยไม่ตรวจสอบคุณสมบัตินะซึ่งก็เห็นใจเศรษฐาเพราะเศรษฐาก็ปฏิเสธไม่ได้ ไม่เห็นใจเลยใช่ไหม เห็นใจด้วยความขมขื่นก็ได้ คือเศรษฐาปฏิเสธทักษิณไม่ได้ เมื่อทักษิณสั่งมาบอกว่าพิชิตชื่นบานต้องเป็นรัฐมนตรี เศรษฐาจะเอาอำนาจไหนเราไปคัดค้านทักษิณชินวัตร ก็ทักษิณเนี่ยเป็นคนสั่งการเศรษฐาอยู่ เมื่อทักษิณให้พิชิตชื่นบานมาทั้งที่รู้อยู่แล้ว และเขาคิดว่าเคลียร์คดีได้จัดการได้ เขาคงเข้าใจว่าพลังของพี่น้องประชาชนไม่ได้มีอำนาจมากในการที่จะคัดค้านเรื่องนี้ ในการตรวจสอบเรื่องนี้ ในกลุ่มการเมืองต่างๆพรรคการเมืองต่างๆเขาสามารถจัดการได้หมดเคลียร์ได้หมดองค์กรอิสระก็เคลียร์ได้หมดแต่เมื่อกฎหมายมันชัดเจนขนาดนี้ไม่ต้องตีความเป็นอย่างอื่นนี่มันผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 160 จริยธรรมไม่มีดังนั้นพี่น้อง เราจะไปยื่นเรื่องนี้เพื่อให้ เศรษฐาทวีสินและ พิชิตชื่นบานติดคุกดีไม่ดี